ตราสารเงินกองทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับออกตราสารเงินกองทุนอายุ 10 ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.3% นะครับอยู่ในระดับ AA ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับหรือ BAY นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายนะครับตราสารเงินกองทุนด้อยสิทธิ์และไม่มีประกันนะครับไม่มีผู้แทนผู้ถือตราสารเงินกองทุนที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่ 2 ตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยและสามารถรองรับผลขาดทุนของผู้ออกตราสารเงินกองทุนได้เมื่อผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีผลการดำเนินงานที่ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้โดยสามารถตัดเป็นหนี้สูญทั้งจำนวนหรือบางส่วนหากทางการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทางการเงิน ซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดนะครับเป็นตัวตราสารเงินกองทุนอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.3% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน มีการเปิดให้จองซื้อนะครับวันที่ 3 ถึง 16 พฤศจิกายน 2565 นะครับ โดยมีธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย หุ้นกู้ตัวนี้นะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้ออกตราสารหรือธนาคารนะครับ ลักษณะการประกอบธุรกิจเป็นธนาคารพาณิชย์สถานะการเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เสนอขายตราสารด้อยสิทธิ์เพื่อนับเป็นเงินกองทุนประเภทที่ 2 ของผู้ออกตราสารนะครับ ไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ เนื่องจากตราสารเงินกองทุนเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับกว่าหุ้นกู้แบบทั่วไปหรือปกติ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เสนอขายตราสารเงินกองทุนชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทด้อยสิทธิ์และไม่มีประกันไม่มีผู้แทนผู้ถือตราสารเงินกองทุนที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่ 2 ตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยและสามารถรองรับผลการขาดทุนของผู้ออกตราสารเงินกองทุนได้เมื่อผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีผลดำเนินงานที่ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้โดยสามารถตัดเป็นหนี้สูญทั้งจำนวนหรือบางส่วนหากทางการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทางการเงิน นะครับโดยตราสารด้อยสิทธิ์เพื่อนับเป็นเงินกองทุนประเภทที่ 2 ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครั้งที่ 2/2565 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 ซึ่งผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนดและมีข้อกำหนดให้สามารถตัดเป็นหนี้สูญทั้งจำนวนหรือบางส่วนหากทางการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ออกตราสาร กองเงินกองทุน อายุตราสารนะครับ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.3 มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท จำนวนตราสารเงินกองทุนที่เสนอขายทั้งหมดไม่เกิน 16,540,000 บาทนะครับ คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 16,540 ล้านบาท จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนตลอดอายุตราสารเงินกองทุนนะครับ เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ซึ่งตราสารเงินกองทุนได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ AA โดยบริษัท Fitch Ratings ประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2565 ทั้งนี้ผู้ออกตราสารเงินกองทุนจะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารเงินกองทุน จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุของตราสารเงินกองทุน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายตราสารเงินกองทุนได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนตราสารเงินกองทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขายวันที่ 3-16 พฤศจิกายน 2565 โดยรวมถึงวันที่ 5 ถึง 6 พฤศจิกายน และ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์สำหรับบางหน่วยงานที่ขายหรือสาขาที่ขาย ผู้จัดการการจัดจำหน่ายตราสารเงินกองทุนเปิดบริการรับจองซื้อในวันดังกล่าว ยื่นร่างแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายเงินกองทุนและร่างสื่อชี้ชวนเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2565 แบบแสดงข้อมูล การเสนอขายตราสารเงินกองทุนและร่างสื่อชี้ชวนนี้มีผลบังคับ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เพราะนั้นความเสี่ยงของผู้ออกตราสารนะครับ ความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับ เป็นไป ได้ที่ธนาคารอาจสูญเสียเงินทุนสำรอง เนื่องจากเงินกองทุนของธนาคารอาจได้รับผลกระทบในกรณีที่มูลค่าสินทรัพย์ด้อยลง รวมถึงสินทรัพย์นอกงบดุลโดยเป็นผลจากฐานะทางการเงินของลูกหนี้ด้อยลงนะครับ หรือการไม่สามารถชำระหนี้หรือปฏิบัติตามสัญญาได้ แล้วก็ความเสี่ยงด้านการตลาดด้านตลาดโทษทีความเสี่ยงที่เกิดผลเสียนะครับ อันเนื่องมาจากความผันผวนของด้านราคาที่เกี่ยวข้องกับอัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยนตราสารทุน และสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีต่อบัญชีเพื่อการค้าและบัญชีเพื่อการธนาคาร ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ความเสี่ยงที่เกิดจากการที่ธนาคารไม่สามารถชำระหนี้สิน หรือภาระผูกพันเมื่อถึงกำหนด เนื่องจากไม่สามารถเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นเงินสดได้ และไม่สามารถจัดหาเงินทุนได้เพียงพอ หรือสามารถจัดหาเงินทุนได้แต่มีต้นทุนสูง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเชิงลบต่อรายได้และเงินกองทุนของธนาคาร ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการ ความเสี่ยงที่เกิดจากความเสียหายต่างๆนะครับ อันเนื่องมาจากความไม่เพียงพอ หรือความบกพร่องของกระบวนการภายในระบบงานบุคลากรจากเหตุการณ์ภายนอกองค์กร ซึ่งรวมถึงความเสี่ยงด้านกฎหมาย คำเตือนนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียด นะครับเกี่ยวกับผู้ออกตราสารเงินกองทุนเงื่อนไขของตราสารเงินกองทุนรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารเงินกองทุนร่างหนังสือชี้ชวนนี้ไม่ได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือคณะกรรมการ กำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารเงินกองทุนที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารเงินกองทุนที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารเงินกองทุนหรือร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารเงินกองทุนและร่างสื่อชี้ชวนนี้ถือเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารเงินกองทุนผู้ลงทุนอาจจะต้องร่วมรับผลขาดทุนหรือผู้ออก ตราสารเงินกองทุนหากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีผลการดำเนินงานที่ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ตามที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดสิทธิ์ของตราสารเงินกองทุนนะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจนะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับรายละเอียดต่างๆหากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารเงินกองทุนหรือร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารเงินกองทุนที่ได้ซื้อตราสารเงินกองทุนไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารเงินกองทุนและร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารเงินกองทุนได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารเงินกองทุนและร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญนะครับ